สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดี โอ้โห วันนี้มาพบมืดเลยเนาะ เออเหอก็นั่นแหละ ช่วยยายทำกระถางบอนซี่เนาะ ก็เลยมืดเลย วันนี้ป้าอ้อยก็จะมีบอนซี่มาแบ่งปันนะจ๊ะ หัวบอนก็มีนะเมื่อวานก็ขายได้อยู่ยังมียายพอแบ่ง แต่ก็จะรวมๆกันอย่างนั้นเลยจ้ะ แต่วันนี้ป้าอ้อยรีบก็เลยไม่ได้เอาใส่มา ให้ดูว่าแก้วประมาณไหนก็จะได้ประมาณนั่นแหละ 5-6 หัวขึ้นไป150 บาท หัวใหญ่ๆ ถ้าเกิดงานใครทักมาถามก็ได้เดี๋ยวป้าอ้อยใส่แก้วให้ดูเนาะ เพราะวันนี้เตรียมไม่ทัน วันนี้จะมาค่ายบอนซี่ก่อน วันนี้ป้าอ้อยจะมาค่ายบอนซี่นี่ <coughs> อันนี้มีนามว่าปู้ชิว ปู้ชิวนี่ให้ดู กัดซี่สวยแล้วนะ แล้วซี่เข้มมากเลย นี่ ตอนนี้มันมืดหน่อยมันอาจจะไม่ชัด แต่บอกได้เลยว่าสวย เริ่มซี่มาแล้ว ลอดแทงแล้วป้าอ้อยเลี้ยงให้แบบว่าออกมาแล้ว นี่สวยด้วย มันเป็นต้นเดียวมันซ่องต้นว่ะ
สอง
ซ่องเลย เมื่อมันต้นเดียวนะ แต่ว่า แต่มันใบมันดกมากเลยนะ ธรรมดาปู้ชิวจะไม่ดกแต่เนี้ย อันเนี้ยป้าอ้อยข้อที่100 บาทจ้ะ นี่เพื่อนๆคนได้จะเอาก็100 บาทเนาะปู้ชิว อันนี้เป็นบอนมีหัวนะจ๊ะ100 บาท นี่100 บาท ปู้ชิวเลี้ยงยากอยู่กว่าจะกัดซี่เนาะ นี่ให้ดูชัดไหมชัดเนาะ มันจะออกดำๆน้ำตาลแล้วจ้ะกัดน้ำตาลแดงอมดำแต่ดำเลย แต่อันเนี้ยดำดำแดงเลย อันนี้เพชรพระอุมา อันนี้สวยจริง เพชรพระอุมานี่มีซ่องต้น อันนี้สวยจริงคือดำแดงเลยแทงรอดไหมทั้งคู่เลยนะ นี่เห็นไหมเนี่ย เพชรพระอุมาเนี่ยป้าอ้อยข้ออยู่ต้นเดียวนี่แหละคือ130 บาท เพราะมันมีซ่องต้นจ้ะเนี่ยซ่องต้นเห็นปะมีแดงกระดำเนี่ย เพชรพระอุมา ข้อที่130นะจ๊ะซ่องต้นเนี้ยเนาะ ต่อไปอันนี้ชินบัญชร ขันจมูก ชินบัญชรนี่ อันนี้ก็แก้แล้วนะชินบัญชร ชินบัญชรนี่ป้าอ้อยข้อที่100 บาท ชินบัญชรสวยไหมสวย แต่ว่านั่นแหละแสงแดดไม่ใช่แสงไฟอาจจะไอ้นี้เดี๋ยวให้ดูไกลๆนี่ชัดเนาะชินบัญชร100 บาท นี่มัน6 โมงกว่าจะทุ่มนึงแล้วไง อันนี้คือพรพระศิวะเนี่ยป้าอ้อยเอา100 บาทเพราะตอนนั้นค่า150ไม่มีใครซื้อ เพราะว่าป้าอ้อยอะซื้อมา120 บาทนะจ๊ะพรพระศิวะเอา100 บาทนี่เนาะ100 บาท แล้วก็เรือนพระนารายณ์นี่เรือนพระนารายณ์เนี่ยแหละตระกูลยักษ์โบราณเราสูงปรี๊ด100 บาทสวยๆเลยสูงปรี๊ดแล้วก็นี่สุพรรณหงส์นี่ใบยาวปรี๊ด100 บาทอ้วยยุงกัด <laughs> 100 บาทจ้ะป้าอ้อยส่งของวันศุกร์เด้อวันศุกร์พร้อมกันเลยเด้อเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้อเวลาไอ้นี้ช่วยยายทำไอ้นี้อีก อันนี้เพชรพันล้านนี่กอนะกอธรรมชาติเลยมีทั้งหมด4ต้นในกระถางนี้100 บาทเพชรพันล้านกัดสีชมพูแล้วด้วย100 บาทมีอยู่แค่เพชรพระอุมาเท่านั้นที่120ต่อไปเป็นบอนผ้าชิ้นป้าอ้อย บอนผ้าชิ้นป้าอ้อยค่ายดีอยู่นะ อันนี้นี่ อันนี้มีซ้ำต้นเลยเงาะทอดรูปซ้ำต้น นี่ที่ผ้าที่ทำให้ดูนั่นแหละจ้ะ อันนี้70 บาทจ้ะมีซ้ำต้นเงาะทอดรูป เขียนชื่อหน่อยไม่เขียนขันไม่เขียนเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะไม่รู้จัก เงาะทอดรูปอ้าวสวยมากไม่ต้องกังวล เงาะ ทอดรูป70 บาทนะจ๊ะนี่เงาะทอดรูป70 บาทชิ้นผ้าป้าอ้อยเองสวยๆนิ่งๆอันนี้ อะไรเนาะ ไอเนี่ย เบญจรงค์น้ำทอง นี่ด่างด้วยนะด่างด้วยนะแต่ยังไม่กัดซี่แต่ด่างมาเลยด่างเรื่องด่างข้าวด่างเรื่องนี่เบญจรงค์น้ำทองกอกอเลยนะจ๊ะ มีประมาณ3 ต้น3 ต้น70 บาทเบญจรงค์น้ำทอง บอนผ้าชิ้นป้าอ้อยเด้บอนผ้าชิ้น เนี่ยแซงคำแมงเขาว่าผ้า <laughs> ไม่ไป อย่าอุดผ้าไปด้วย <laughs> แซงคำแมน เห็นเปล่า แซงไม่ใช่แซงคำแมน ใช่ป่ะใช่แซงคำแมนพูด แซงคำแมนมีซ่องต้น <laughs> ซ่องต้น70 บาทเอาจะบอกขายบอกผ้าไม่นานที่ป้าอ้อยเนี่ยบอกเองกับแม่ขามันบอกมาว่าพี่ชอบผ้าอย่าอุดบอกกูไม่เชื่อ <laughs> กูจะพาออกมาแดงด้วยซ่องต้น70 บาท แดงทุกใบเลยแดงแทบไม่มีเขี้ยวเลยนะจะบอกให้ อันนี้ ซี่คุณปื้ม ซี่คุณปื้มอันนี้จะต้นใหญ่หน่อยจ้ะซี่คุณปื้มนี่70 บาทบอลซ้วยบอลเก้านะซี่คุณปื้ม70 บาท ใช่ป่าวะเดี๋ยวอ่านป้ายก่อนใช่จริงด้วย แก้แล้วก็ล่งลืมเลยไม่ใช่หรอกมันมืดมืดตึ๊บมืดตึ๊บ70 บาทนะจ๊ะซี่คุณปื้ม ยายก็ป้ายอะไรมาใส่ก็ไม่รู้170นู้น70 บาทซี่คุณปื้ม ต่อไปอันนี้ ไอ้นี่อะไรว่า อันชื่อก็ พระนารายณ์พระนารายณ์70 บาท พระนารายณ์อันนี้ไม่เคยพลาดหรอกแต่น่าจะยุบเลยโพ70 บาท พระนารายณ์70 บาท นี่70 บาท ถ้าอีกเดือนหนึ่งก็อาจจะขาย80หรือ90นะถ้าขายไม่ได้อะบอกไว้ก่อนชักเริ่มมืดแล้วเนาะเริ่มมองไม่เห็นแล้วเนาะ วังทองวังทองนี่มี3ใบวังทองก็70 บาทวังทอง70 บาททุกกระทั่งจะบอดผ้าเองเนี่ยจ้ะนี่วังทอง70 บาท และกระถางสุดท้ายอันนี้คือกังละปังห้ามีซ่องต้น70 บาทกันละปังห้า70 บาทไส้ดาร์กไส้ดำ เอาละจ้ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันพี่ป้านาอาประมาณนี้เนาะใครคนไหนสนใจก็สามารถโทรหรือ add ไลน์หาป้าอ้อยได้บอนซี่ราคาย่อมเยาเนาะถ้าเกิดกระทั่งแบบ70 บาทเนี่ยป้าอ้อยก็คือบอนซี่ผ้าชิ้นป้าอ้อยอายุประมาณ2 เดือน3 เดือนนี้แหละไม่เกินนี้เนาะบอนเริ่มเพิ่งเริ่มจะนะเริ่มจะสร้างหัว แต่ถ้าเกิดบอนต้นละ100คือบอนมีหัวแล้วทั้งนั้นแหละเนาะ มีบ้างแล้วใหญ่เล็กไม่รู้แล้วแต่เนาะ เอาละจ๊ะป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่ขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนเนาะวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า